สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับรายการ I Love Math by ครูโจ EP ที่ 39 นะครับวันนี้จะมาสอนนะครับ การสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะครับเมื่อกำหนดความยาวของด้านและก็ขนาดของมุมมาให้นั่นเองนะครับไปเริ่มดูกันเลยนะครับว่าเราจะสร้างยังไงนะครับ ครับ ปกติแล้วนะครับที่คุณครูเคยให้นักเรียนสร้างมาใช่ไหมครับจะเป็นเกี่ยวกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสกับผืนผ้าที่ง่ายๆนักเรียนสามารถใช้ไม้บรรทัด สร้างขึ้นมาได้เองเลยใช่ไหมครับจัตุรัสกับผืนผ้า เราสามารถใช้ไม้บรรทัดสร้างได้ง่ายๆเลยแต่ว่าถ้าเป็นนะครับคำถามก็คือวันนี้ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอื่นๆล่ะอย่างเช่นด้านขนานเปียกปูนอะไรพวกนี้นักเรียนจะต้องทำยังไงนะครับ นักเรียนจะใช้ไม้บรรทัดอย่างเดียวไม่ได้แล้วนักเรียนจะต้องใช้นะครับในการวัดความยาวด้านแล้วก็ขนาดของมุมนะครับก็คือจะต้องมีไม้พวกครึ่งวงกลมหรือไม้โปรเทคเตอร์มาช่วยในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมพวกนี้นั่นเองนะครับ คำถามมีคำถามหนึ่งนะครับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีลักษณะอย่างไรอันนี้เป็นการทบทวนนะครับผม ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันแล้วก็ขนานกันนะครับ ดังรูปนี้เลยนะครับ สี่เหลี่ยมนี้เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับด้านตรงข้ามยาวเท่ากันก็คือบนกับล่างยาวเท่ากัน1คู่แล้ว แล้วก็ซ้ายกับขวาก็ยาวเท่ากันอีกนะครับ เป็น2คู่นะครับแต่ว่าสีม่วงกับสีแดงมันยาวไม่เท่ากันนะครับอันนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับผมด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน2คู่นะครับ เมื่อกี้ทบทวนสี่เหลี่ยมด้านขนานไปเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าโจทย์ ในหน้านี้นะครับเขาบอกว่าให้เราสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ CDEF ที่มีด้านยาวนะครับ 4.5 เซนนะครับด้านสั้น 3 เซนนะครับและมุม 1มีขนาด 70 องศานะครับผม สี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีสั้นกับยาวใช่ไหมครับมันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับเขาบอกว่าให้เราสร้างยาว 4.5 แล้วก็สั้น 3 เซนติเมตรและก็มีมุม 1 มุมเป็น 70 องศาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นักเรียนจะต้องนะครับเขียนนะครับลากเส้น CD นะครับก็คือลากเส้นตรงนะครับส่วนของเส้นตรง CD ให้ยาว 4.5 เซนติเมตรเสียก่อนนะครับ ขั้นที่ 1 อยู่ทางบนขวามือของหน้าจอนะครับขั้นต่อมานะครับ ขั้นที่ 2 ครับ จากจุด C นะครับ นักเรียนเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวัดนะครับมาวัดที่จุด C นะ ตอนแรกเรามี CD ใช่ไหมครับนักเรียนเอาไม้ครึ่งวงกลมมาไว้ที่จุด C แล้วก็ วัดขนาดให้มันได้นะครับ 70 องศานะครับแล้วก็ลากขึ้นไปพอได้ 70 องศาปุ๊บนักเรียนก็ทดเอาไว้ เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับแล้วนักเรียนก็ลากจุด C ไปหาจุด F ให้มันได้3 เซนติเมตรนะครับ ขั้นต่อมานะครับเมื่อเราได้ CF แล้วใช่ไหม3 เซนแล้วนะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับผม สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับถ้า มุมที่อยู่ฝั่งเดียวกันใช่ไหมมุมแรกเป็น70องศาแล้วนะครับอีกมุมหนึ่งจะต้องสร้างให้มันได้รวมกันให้มันได้180องศานะครับผม70ขาดอีกเท่าไหร่ล่ะถึงจะเป็น180ก็นักเรียนก็เอา180นะครับลบ70ก็จะเท่ากับ110องศานั่นเองแสดงว่าที่มุม F นักเรียนจะต้องสร้างมุมให้มันได้110องศานะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนักเรียนต้องทำแบบนี้ ทุกข้อเลยเนาะของวันนี้นะครับเอา180มาลบมุมแรกก็จะได้มุมอีกมุมหนึ่งข้างบนนะครับ มุมที่อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันจะต้องได้180องศานะครับ พอนักเรียนสร้างมุมที่จุด F นะครับมุม F ได้110เสร็จปุ๊บนะครับนักเรียนก็ลากออกไปให้มันยาวเท่ากับข้างล่างนะครับเส้น CD ยาว 4.5 นักเรียนก็ต้องสร้าง FE ให้ยาว 4.5 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับพอได้ จุด E แล้วใช่ไหมเส้น FE มันจะได้จุด E มานักเรียนลากเส้นเชื่อมนะครับ E ไปหา D ได้เลยนะครับมันก็จะได้สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะครับที่มีมุมมุมหนึ่ง เป็น70องศานะครับด้านยาวยาว 4.5 เซนแล้วก็ด้านสั้นยาว3เซนติเมตรนั่นเองนะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับขั้นแรกนักเรียนสร้าง CD คุณครูวาดที่กลางหน้าจอเลยนะ สร้าง CD นะครับยาว 4.5 เซนติเมตรนะครับซมนะครับ CD นะครับ ขั้นที่2นะครับ วัดตรงจุด C ให้มันได้70องศานะครับ แล้วก็ทดเอาไว้นะครับนักเรียนลาก C ไปหา F ได้เลยนะครับให้มันได้3เซนติเมตรนะครับ ลาก C ไปหา F นะครับ ให้มันได้3ซมนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บ ขั้นต่อมาขั้นที่3นะครับที่จุด F นักเรียนจะต้องสร้างมุม เมื่อมารวมกับมุม70จะต้องได้180นะครับแสดงว่าเราต้องสร้าง110องศานั่นเองนะครับ นักเรียนสร้าง110องศานะครับแล้วลากไปทางขวาได้เลยนะครับ ให้มันตั้งให้มันขนานพูดผิดให้มันขนานกับเส้นสีแดงด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะได้110องศานะครับ ลากไปให้มันยาวเท่ากับ 4.5 นะ พอได้ 4.5 เซนปุ๊บเราจะได้จุด FE นะครับ เราจะได้จุด E นะครับจากเส้นตรง FE นะครับเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนักเรียน ลากนะครับเส้นเชื่อมระหว่างจุด E มาหา D นะครับ E มาหา D นะครับมันจะได้3เซน เท่ากับทางด้านซ้ายนะครับ สมบัติของด้านขนานก็คือซ้ายกับขวาจะยาวเท่ากันบนกับล่างจะยาวเท่ากันแล้วก็ขนานกันเป็นคู่คู่2คู่นะครับประมาณนี้นะครับผม แบบฝึกหัดต่อมานะครับเขาบอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมด้าน ให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมตามกำหนดนะครับผม สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับให้มีขนาดความยาวด้านละ3เซนติเมตรโดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์ก็คือครึ่งวงกลมนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับเราต้องมีเส้น1เส้นขึ้นมาก่อนนะครับ ครูก็จะสร้างขึ้นมาเลยข้อนี้นะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสครูขอตั้งเป็นกขคงแล้วกัน สี่เหลี่ยมกขคงแสดงว่าอันแรกคุณครูสร้างกไก่ขไข่ก่อน กไก่ขไข่จะต้องยาว3 ซม.ตามที่โจทย์กำหนดมานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับให้จุดกไก่ เป็นจุดศูนย์กลางนะครับเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวางไว้นะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมุมทุกมุมจะต้องเป็นมุมฉากแสดงว่าเมื่อนักเรียนเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวัดตรงจุดกอไก่นักเรียนจะต้องวัดให้มันได้90องศานั่นเองนะครับ พอได้90องศาปุ๊บนะครับ ได้90องศาตรงนี้นะครับมุมฉากปุ๊บนักเรียนลาก กอไปหางอได้เลยนะครับให้มันได้3เซนนะครับ กงอตรงนี้นะครับ ยาว3เซนเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับที่จุดงองูนะครับ จะต้องสร้างมุมเมื่อซึ่งรวมกับกอไก่แล้วจะต้องได้180องศานะครับ ก็นักเรียนก็เอา180นะครับองศามาลบกับมุมกอไก่ที่ได้90องศา ก็จะได้เท่ากับ90องศานะครับแสดงว่าจุดงองูนะครับ จุดงองูเราต้องสร้างมุมให้มันได้90องศานั่นเองนะครับ คุณครูจะสร้างมุม90องศาที่จุดงองูแล้วลากไปทางขวา นะครับ3เซนนะครับ เราก็จะได้มุมฉากตรงนี้ละตรงจุดงองูนะครับ ต่อมานะครับงองูนะครับที่เราลากไปทางขวา3เซนเนี่ยจุดสุดท้ายของมันก็คือจุดคอควายนะครับก็คืองอคอนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับลากเส้นเชื่อมคอควายมาหาขอไข่ได้เลยนะครับ มันก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่ทุกด้านยาว3เซนติเมตรเท่ากันหมดเลยนะครับแล้วก็มุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากนะครับประมาณนี้นะ ข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับผม ครูบอกว่าให้สร้างรูปสี่เหลี่ยมตามข้อที่กำหนดนะครับ สร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับให้มีความยาวด้านละ5เซนติเมตรนะครับมุมภายในข้างหนึ่งมีขนาด65องศานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับผม สร้างอันนี้เขาไม่มีชื่อมาให้คุณครูขอตั้งเป็น A B C D แล้วกันนะครับ เราก็สร้าง AB ก่อนเลยนะครับ สร้าง AB นะครับ ให้มันได้5เซนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าให้มุมแรกที่เราจะต้องสร้างให้มันได้65นะครับนักเรียนก็สร้างมุม ตรงจุด A นะครับเอาไม้ครึ่งวงกลมมาวางไว้แล้วก็ให้มันได้65องศานะครับแล้วลากขึ้นไปหาจุด D ได้เลยนะครับ ตรงนี้ได้65องศานะครับ ลากไปหาจุด D นะครับ ตรงนี้นะครับลากขึ้นไปตอนลากขึ้นไปหาจุด D นักเรียนจะต้องวัดความยาวให้มันได้5เซนติเมตรด้วยนะครับใช้ไม้บรรทัดวัดนะ เพราะว่าขนมเปียกปูนทั้ง4ด้านมันจะต้องยาวเท่ากันนะครับ ตรงจุด D นี่แหละสำคัญมากนะครับนักเรียนเอา180มาตั้งเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราวัดอ่ะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดอ่ะเส้นตัดข้อนี้คือ AD มันต้องรวมกันได้180องศานะครับ นักเรียนเอา180มาลบ65นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย180ลบ65เหลือ115องศานั่นเองครับแสดงว่าจุด D เราต้องสร้างมุมให้มันได้115องศานะครับแล้วลากไปหา จุด C ได้เลยนะครับตรงนี้เป็น115องศานะครับ ลากมาหาจุด D อ่ะตอนลากมานักเรียนต้องวัดให้ได้5เซนด้วยนะ ตรงนี้คือจุด C นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเชื่อมต่อจุดนะครับจาก C มาหา B ได้เลยนะครับ C มาหา B ตรงนี้ก็จะได้5เซนติเมตรโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็จะได้สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ทั้ง4ด้านยาว5เซนแล้วก็มีมุมหนึ่งที่มุม A เป็น65องศานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ